อืมหมื่นหกอยู่นะ ก็แรงอยู่นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Soul Land:Advent of the Gods ตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนี้เลยครับ ปิ่ปิ่ตง ตัวละครตำแหน่งโจมตีเดี่ยว ที่เพิ่งมาในตู้รับสมัครพิษสิ้นชีพสงัด แต่ในส่วนนี้ผมเปิดไม่ได้นะ ผมได้ซื้อตัวละครนี้มาจากร้านค้าแลกเปลี่ยน ถึงได้มาเหรียญก็เอามาจากภารกิจรายวันนั่นแหละ แต่เพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวละครนี้น่าเล่นขนาดไหน ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขากันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย อย่างเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ กับแพ็กเกจสุดคุ้ม และแพ็กเกจโคตรคุ้ม ยิ่งเราซื้อมากก็จะได้ราคาพิเศษไปอีก นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์โปเกมอนยูไนการเติมเกมก็ง่ายๆ แค่เราทัก Facebook หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับปิ่ปิ่ตง ราชาแมงมุมมรณะ ตอนนี้ผมก็อัปเกรดไปที่เลเวลร้อย พลังรบโดยรวมอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คุณสมบัติพรสวรรค์ พลัง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ร่างกาย สี่สิบสอง ว่องไว สี่สิบสาม ชำนาญ สามสิบหก เลือด ห้าหมื่นสี่พัน โจมตี สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด critical หนึ่งพันสี่พัน ตรงเป้า แปดร้อยสิบสาม ทะลวง หนึ่งพันสามสิบแปด ต้านทาน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก แบ่งพรสวรรค์ status ที่อัพผมก็จะเน้นไปที่พลัง เพื่อที่จะลองทดสอบปิ่ปิ่ตงสาย damage วงแหวนที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นวงแหวนหมื่นปีทั้งหมด วงแหวนแรกก็จะเป็นอสูรพิษกายพันธุ์ อันนี้เขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เมื่อเปิดฉากนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด วงแหวนที่สองนะฮะก็จะใช้เป็นราชาหมาป่าทำ damage ต่อ skill เป้าหมาย สามร้อยห้าสิบเจ็ด แต้ม เป้าหมายยิ่งมาก damage ยิ่งสูงเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเป้าหมายที่มากขึ้นนะครับ วงแหวนที่สามจะใช้เป็นหนูทลายผา ก็เป็นวงแหวนสาย damage อยู่แล้วนะครับ จะสร้าง damage แก่เป้าหมายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ วงแหวนถัดมาก็จะใช้เป็นอสูรหนามกระดูกนะครับ เมื่อเป้าหมายมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำ damage ต่อศัตรูมากขึ้น วงแหวนถัดมาก็จะใช้เป็นหมาป่าสองหัว ทุกครั้งที่ศัตรูหนึ่งหน่วยตาย critical ของตนก็จะเพิ่มขึ้นถึง เก้าร้อยยี่สิบสาม อัตรา critical ก็จะเพิ่มสูงสุดๆ ซึ่งวงแหวนนี้นะครับสามารถเอาไป combo คู่กับวงแหวนนี้ได้เลย ปีศาจหัวกวาง เมื่อเราโจมตีติด critical นะครับก็จะทำการดูดเลือด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด วงแหวนถัดมานะครับจิ้งจอกสามหางอันนี้ก็จะเพิ่มค่า critical ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมด ถ้าตัวละครถึกไม่พอนะครับก็ไปใส่เลือดแทนก็ได้หรือว่าถ้าเรามีวงแหวนในอนาคตนะครับอย่างเช่นปูโล่แข็งแกร่ง อันนี้มันเพิ่ม damage ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นจระเข้ยักษ์หรือเราจะเปลี่ยนไปใส่เป็นวาฬทะเลลึกก่อนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยววงแหวนไม่สวยนะครับใส่แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็วงแหวนถัดมาก็จะใช้เป็นหมีดำคำรามนะครับเพิ่มค่าตรงเป้าเนาะวงแหวนถัดมาอีกก็จะใช้เป็นด้วงพงลึกนะครับจะทำการลดเกราะของเป้าหมายลดลง วงแหวนสุดท้ายนะครับก็จะใช้เป็นกิฟฟินนักล่าเมื่อตนมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีก็จะมากขึ้น ในส่วนของกระดูกวิญญาณอันนี้ก็ถอดออกมาจากตัวละครก่อนหน้านี้เลยครับเซียวอู่ <laughs> ใช้ไปก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ บวกสองนะอุปกรณ์เนาะ ในส่วนของ skill จริงๆตัวละครนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกล โจมตีเดี่ยวไม่ได้เข้าไปบวกเหมือนเสี่ยวอู่ จะยืนอยู่แนวหลังนะครับคอยโจมตีศัตรู ซึ่งมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีหลักๆเนี่ยไม่ต้องไปบวก แต่ก็มีโอกาสโดนล้วงได้ ก็เดี๋ยวเราค่อยลองทดสอบต่อสู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันก่อน ซึ่ง skill ณปัจจุบันเนี่ยผมก็อัพไปที่เลเวลสิบนะครับ ปลดล็อกทุก skill เพราะว่าสายวงแหวนสิบวง skill แรกนะครับจันเซี่ยวเป็น skill กดใช้งาน ปิปิตงที่แมงมุมกลืนกินวิญญาณแฝงร่าง ยกหอกแมงมุมขึ้น เปิดรัศมีเขี้ยวเข้ม รูปจันเซี่ยวทำ damage สองพันสองร้อยยี่สิบสาม บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูหนึ่งคน และทำการดูดซับพลังร่างวิญญาณยุทธของเป้าหมาย ห้า แต้มด้วยกันทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อย skill ท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้นราวๆนั้นนะครับผม skill ที่สองนะครับหนามเลือดพิษปิปิตงเสริมผลลัพธ์ถูกพิษต่อการโจมตีทั่วไปของศัตรูทุก สาม ครั้งทำ damage ของพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวิ และเพิ่ม damage ถูกพิษเป้าหมายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สอง วิ ก็คือ skill นี้นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะพิษ แล้วก็จะเพิ่ม damage พิษนะครับ <laughs> แปลไทยเป็นไทยอีกนะ skill ที่สามนะครับร่างจริงวิญญาณยุทธเป็น skill ท่าไม้ตาย จะใช้พลังงานร่างจริง หนึ่งร้อย นะครับปิปิตงแปลงร่างเป็นราชาแมงมุมมรณะ เสริมผลลัพธ์ถูกพิษต่อเนื่อง ห้า วิทำ damage ของพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวิ และทำ damage เพิ่มเท่ากับจำนวน buff ถูกพิษที่ร่างศัตรูมี คูณด้วย สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในช่วงที่มีร่างจริงวิญญาณยุทธจะมีภูมิคุ้มกันมรณะและผลควบคุมกายร่างเสริมพิษนะครับก็จะทำให้พิษแรงขึ้น ซึ่งหลักๆตัวนี้ยิ่งมี damage สูงพิษก็ยิ่งแรงนั่นเอง ส่วน skill ที่สี่นะครับพิษเลือดเหี่ยวเฉา เลือดของเจ้าพลังของข้า เมื่อการโจมตีทั่วไปของปิปิตงโจมตีใส่ศัตรูที่มี buff ถูกพิษมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ดูดซับพลังงาน active ของเป้าหมาย หนึ่ง แต้ม ถ้าศัตรูมีพิษก็จะสามารถเก็บ stack ได้ไว skill ที่ห้านะครับจูเทียนกัดทำลาย เส้นทางของข้าโดดเดี่ยวเดียวดายเมื่อตัวละครฝ่ายพันธมิตรตายปิปิตงจะระเบิดไข่พิษในร่างเพิ่มผลลัพธ์ถูกพิษทั้งหมู่ให้กับศัตรูทำ damage ของพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวิต่อเนื่อง สาม วิด้วยกัน อย่างที่เห็นนะครับเมื่อตัวละครฝ่ายเราตายปุ๊บเขาก็จะทำการระเบิดไข่พิษให้กับศัตรูทั้งหมดศัตรูทั้งหมดที่ถูกพิษเนี่ยก็จะโดน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเลยนะ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วหน้าใสลดฮิว <laughs> ได้เรื่องอยู่นะฮะ skill ที่ หก พิษชั่วนิรันดร์ซึ่งผลของ skill นี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มผลของ skill หนามพิษให้มากขึ้น จะเพิ่มทั้งความรุนแรงและก็ระยะเวลาต่อเนื่องนะครับ skill ที่ เจ็ด เขตแดนมรณะภัยพิษ ชื่อของข้าคือมรณะหลังจากปิปิตงปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธหนึ่งครั้ง จะระเบิดเขตแดนมรณะภัยพิษเพิ่มผลลัพธ์ buff ถูกพิษที่ปล่อยจากฝ่ายพันธมิตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่เจ็ดเนี่ยจะช่วยเอื้ออำนวยสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายพิษนะ คือถ้าเราเอามาเล่นแบบเดียวๆเนี่ย skill นี้จะไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่นะครับ ยังไงในทีมก็ต้องมีตัวพิษนะครับถึงจะเล่นตัวนี้ได้ดี skill ที่แปดนะครับร่างอมตะ skill พรสวรรค์ของราชาแมงมุมมรณะ แม้ร่างกายจะแตกสลายก็สามารถรวมใหม่ได้อีกครั้ง หลังจากศัตรูที่มี buff ถูกพิษตายจะฟื้นฟูเลือดของตน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันศัตรูตายได้เลือดนะครับ skill ที่ เก้า เขตแดนมรณะถ้วยพิษ เลือดพิษเปลี่ยนเป็นถ้วยพิษ ถ้วยพิษคือความชำนาญของข้า หลังจากปิปิตงปล่อยหนามเลือดพิษ สิบสาม ครั้ง จะได้รับเขตแดนมรณะถ้วยพิษ การโจมตีของฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีของปิปิตง ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่สินะทีมยื้อ <laughs> ผลของทีมยื้อต้องมาแล้วล่ะ และ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ สิบ เขตแดนมรณะหล่อให้หลง ปิปิตงขยับร่างกาย การฟันโจมตีรูปจันเซี่ยว บริเวณกว้างหลังจากปล่อยจันเซี่ยวสี่ครั้ง จะได้รับเขตแดนมรณะล่อให้หลง และจันเซี่ยวได้รับผลมึนงงเพิ่มทำให้เป้าหมายมึนงง ห้า วิด้วยกัน ก็โดยรวมแล้วนะครับ จากที่อ่าน skill ไปสำหรับตัวละครนี้นะครับ การที่เราจะเล่นให้ work เนี่ย ยังไงก็ต้องมีทีมพิษนะครับ ตัวละครพิษก็จะช่วย boost damage ได้ดี และก็ skill ส่วนใหญ่เขาจะเอื้ออำนวยไปทางสายพิษซะมากกว่า ออกแนวเป็นทีมยื้อนะครับ แต่ใน part นี้ผมไม่ได้เอาตัวละครทีมพิษมานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเปิดตัวละครหาเท่าพิษนะครับ หรือตัวละครอื่น ก็เดี๋ยวเราลองเอาเข้าทีมธรรมดาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ตัวละครที่มีตามนี้เลยนะครับผม วิหารวิญญาณยุทธด่านที่ สิบสาม นะครับ ขีด ยี่สิบเก้า ผมให้ปิปิตงยืนอยู่ข้างด้านหลังนะครับ การโจมตีของของเขาเห็นไหมเออเขาจะโจมตีทางด้านเนี้ย ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับ แค่เราทำตัวแท้งให้หนาพอ ถึกพอนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหา <laughs> แต่นี้ตัวแท้งไม่หนาพอน่าจะเดี้ยงนะครับ <laughs> หล่นไปแล้ว ไม่นะ ปิปิตงฆ่าไปก่อน เรียบร้อยครับ สังหารไปแล้วหนึ่งตัว ปิปิตงมีโล่อยู่นะครับ ปล่อยหอกไปครับ โจมตีต่อเนื่อง แล้วยังไง แล้วยังไง ร่างจริงวิญญาณยุทธ รอฮะ รอไกลล่าง นี่ไกลล่างเรียบร้อยครับผม โดนพิษไปครับฝั่งศัตรู เห็น damage สีม่วงไหมครับ อันนี้ก็คือ damage พิษนะ จะหนึ่งสามเลยเหรอ ถ้าไม่ติดตันผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะฮะ อ่า ได้เลือดคืนด้วยนะครับ ยิงขี่ยิงได้เลือดคืน ฟันเข้าไป แต่เขามีตัวฮิวอยู่นะครับ รอดไปเนี่ยไม่รอดครับ แทงถึกไม่พอใต้มู่ไปเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นเลย ฉะนั้นเปลี่ยนมาลองสู้กับสนามประลองดูก่อนนะครับผม อ่ะ ก็มาสู้กับทีมนี้แล้วกัน เขาเล่นเป็นทีมพิษนะครับ สามตัวละครหน้าตู้ ตัวนี้เลเวลแปดสิบเลยนะ ตัวปลาปักเป้านะครับ ไป ปักเป้านี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ อืม แต่เก่งขนาดไหนหรือจะมาสู้ปิปิตง ปิปิตงของเราก็มีพิษนะ ถึงจะมีพิษตัวเดียวก็เถอะ ดู stack หอกนะครับ ตัวแท้งก็เอาไม่อยู่นะ เออ ปักหอกเข้าไป สับเข้าไปแมงมุมครับ แล้วก็สังเกตครับ ถ้าไม่ตายเนี่ย รู้สึกว่าก็จะเด้งค่อนข้างไวในระดับหนึ่งนะ ถึงแม้ไม่ไวมากก็เถอะ โอ้โห <laughs> ตีไปก่อนครับ skill ไปให้ใหญ่เหลือ นี่วงแหวนหมื่นปีนะเนี่ย ชืบชับ ชืบชับ ฆ่าตายไปแล้วนะครับฝั่งศัตรูสามตัว แล้วก็จบนะครับด้วยท่าไม่ตาย ท่าไม่ตายหรือเปล่า เมื่อกี้ดูไม่ทันครับ แต่เคลียร์อยู่ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนจิ้งจอกสามหางนะครับเป็นวานทะเลลึกดูแล้วกันนะครับอ่าลดพลังไปหน่อยนึงเนาะเมื่อเปลี่ยนแล้วแบบนี้นะครับมาลองสู้กันใหม่กับวิหารด่านที่สิบสาม จะแน่สักแค่ไหนกันเชียวเราก็เอาถังซานนะครับ มาไว้ข้างหน้าด้วยนะ แต่เหมือนเขาก็จะโจมตีตัวเดิมนะแต่ถ้าเราฆ่าตัว damage ได้น่าจะได้เรื่อง ถังซานล็อกไปก่อนตัวเนี้ยตัว damage สำคัญเลยนะครับเขาโจมตีแรงมาก ตัวอื่นค่อยๆตีไปนะครับ นิดนึงนิดนึงเรียบร้อยนะครับเคลียร์ไปแล้วหนึ่งตัว damage หลัก ที่เหลือก็น่าจะ damage ไม่แรงมาก เราต้องเก็บเป็นตัวตัวอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห damage ไม่แรงแต่หายไปเลยนะ รอดไม่รอดครับ ปิ่ปิ่ตงใช้ร่างแมงมุมไปก่อน ราชาแมงมุมมรณะ <laughs> ตีไม่สะใจเท่าเสี่ยวอูนะ แต่ก็ได้อยู่นะอ่าถังซานล็อกถังซานล็อก อืมหมื่นหกอยู่นะก็แรงอยู่นะครับ จึ๊บ ดูดเลือดรัวๆดูดเลือดรัวๆ เหลืออีกตัวเดียว โอ้โห ปักเป้าโคตรโหด แล้วก็โจมตีเข้าไปครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยโอ้โห ไส้แตกไปก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้ากับเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ